ส่วนของเข็มกลัดติดหน้าอกจากลายไหมสวยๆเพื่อเอาไปเป็นอีกหนึ่ง
มันไม่ลงตัวครับ
กิจกรรมนะคะที่ท่านสามารถนำไปทำเป็นอาชีพได้ด้วยนะคะ
เราก็นับ
เพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่
ก็คืออันนี้ก็คืออันนี้
จุดแรกที่ทุกท่านให้ความสนอกสนใจเพราะว่า อะไรเอ่ยยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ นี่คือกี่ทอผ้าค่ะนะคะใครที่ไม่เคยจริงนะคะ ซึ่งมีประวัติความเป็นมารวมไปถึงนะคะกับมีท่านอาจารย์นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะที่ทอผ้านะคะด้วยกี่ทอผ้าชิ้นนี้นั่นเองค่ะ เรื่องง่ายๆเลยนะคะ มีกระบวนการมีขั้นตอนต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นมรดกนะคะที่สืบต่อกันมานะคะจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานกันนะคะที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะทุกท่านก็จะได้ชมกับจัดหนักจัดเต็มจากพี่ๆเกสโน เอาละค่ะและในรอบนี้นะคะลูซี่ขออนุญาตแนะนำที่เรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนพื้นบ้านของฝรั่งเศสเลยนะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดผ้าสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ มีนักท่องเที่ยวนะคะที่มาติดต่อขอที่จะรับผ้าผืนนี้เป็นความตั้งใจนะคะของอาจารย์นะคะ ผู้ที่ ทอผ้าผืนนี้ออกมาเป็นลวดลายของเจ้าชายน้อยนั่นเองนะคะ แล้วก็มีได้รับในเรื่องของรางวัลต่างๆด้วยนะคะ มีการติดต่อนะคะให้ไปแสดงโชว์นะคะในสถานที่ต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งชิ้นนี้นั่นเอง อาจารย์คะสอบถามได้ไหมคะว่าผืนนี้เนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
จริงๆแล้วตามโครงการของบรรณาธิการเนาะเขาก็จะให้เวลาประมาณหนึ่งแต่ว่าเรามีการส่งสเก็ตนะคะส่งสเก็ตที่นานก็คือทำสเก็ตนะคะนี่คือนะคะแต่ทอจริงๆไม่นาน นะคะมัดลายกับทอจริงๆไม่นานแต่ว่าออกแบบอะค่ะคุยคอนเซ็ปต์กันนานนะคะ
ผืนนี้ใช้เวลาประมาณครึ่งปีนะคะเรียกได้ว่า ขอสัมภาษณ์อาจารย์อีกนิดนึงได้ไหมคะเพราะว่าพอจริงๆแล้วลูซี่ได้ฟังที่อาจารย์ไป main stage แล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าหลายๆท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงอาจารย์ขาความเป็นมาของ
ค่ะ ค่ะ ก็บอกว่าวรรณกรรมเจ้าชายน้อยนะคะเป็นวรรณกรรมเยาวชนที่ขายดีที่สุดในโลกก็จะมีการแปลเป็นภาษากัมพูชาคือเล่มนี้ นะคะเล่มนี้คือแปลเป็นภาษากัมพูชานะคะถ้าเปิดดูในเล่มเนี่ยไทยนะคะทางหนังสือเจ้าชายน้อยของไทยนี่นะคะก็คืออยากให้เจ้าชายน้อยน่ะมาโลดแล่นอยู่บนผืนผ้าที่แสดงสื่อถึงอัตลักษณ์ของไทยกัมพูชานะคะจึงเป็นที่มาของภาพผืนนี้ก็คือมีลักษณะการออกแบบที่มีต้นแบบมาจากผ้าเพดานหรือบางคนก็จะเรียกผ้าปิดดานหรือประดานซึ่งก็คือนะคะหรือทางอีสานเหนือก็จะเรียกว่าผ้าบุญผเวศนะคะตัวนี้ดานนะคะซึ่งถ้าเกิดเป็นผ้าประดานเลยโบราณเลยนะคะซึ่งตามหนังสือคือเจ้าชายน้อยเนี่ยจะเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลกเพื่อที่จะไปค้น